อ่ะ
อ่ะ
กลับมาสู่ช่วงสุดท้าย
ครับผม
เรามาว่ากันถึงลีกของไทยกันบ้างดีกว่า
อ่า
ก็ topic นั่นก็คือการประชุมที่ผ่านมาเมื่อวันก่อนนู้น
ครับ
เป็นของไทยลีกหนึ่งและไทยลีกสอง
ครับภาพรวม
นะ ภาพรวมภาพรวม
เออเออภาพรวมไทยลีกหนึ่งลีกสอง
นะครับที่เราคุยกันไปแล้ว วันนี้เมื่อวานนี้มันมีการประชุมของไทยลีกสามไทยลีกสี่นะครับ แล้วก็
ครับ
จบละ
อืม
นะครับ
อืม
ก็คุณอนบสิงโตทองนะครับ เป็นประธานในการประชุม
อ่าฮะ อ่าฮะ
นะครับ ก็ แนวทาง
อ่าฮะ
เฮ้อ แนวทาง
งงไหม
ของไทยลีกสามไทยลีกสี่ไม่ไม่งงอ่ะเดี๋ยวไว้วันนี้ว่าจะโทรคุยกันเลยขาเดย์อยู่เนี่ย
ผมก็ผมผมกำลังเอ่อมีความรู้สึกว่า มันจะกลับไปใช้เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเนี่ยเหมือนเดิมคืออะไรเมื่อก่อนนะเราจะเข้าใจกันว่า ฟุตบอลไทยลีกอ่ะจะมีอยู่แค่สามดิวิชั่นถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ
อืม
จะมีอ่าไทยลีกอ่ะแหละ
อืม
แล้วก็ลีกสองอ่าลีกสองเมื่อก่อนเรียกลีกสองใช่ไหมพอลีกสองเสร็จก็
อืม อืม มีทีหนึ่งทีสองทีสาม
อ่าทีสามก็คือลีกภูมิภาคใช่ไหมเมื่อก่อนใช้ลีกคำว่าลีกภูมิภาคนะครับลีกภูมิภาคคืออะไรลีกภูมิภาคคือ
อืม
อ่าเป็นลีกที่ต่ำที่สุดของเรา
อืม
นะครับแล้วก็แบ่งตามโซน
ครับ
อ่าแบ่งตามโซนไปภาคเหนือก็แข่งภาคเหนือไปภาคกลางก็แข่งภาคกลางไปนะครับมีลีกของตัวเองในภาคกลางด้วยกันเองภาคเหนือด้วยกันเองแต่ละภาคด้วยกันเอง
ครับ อืมอืมอืม
แข่งเอาแชมป์ของแต่ละแชมป์มาเล่นรอบแชมเปี้ยนส์ลีกแบ่งกลุ่ม
ครับ
อ่าอันดับหนึ่งอันดับสองของแต่ละลีก
ก็คัดโควต้าของแต่ละลีกมา
ใช
แล้วก็มาเพย์ออฟ
่ อ่ามาเพย์ออฟเสร็จ
เพย์ออฟขึ้นเป็นทีสอง
ครับมามาเพย์ออฟเสร็จก็ขึ้นไปไอ้ไทยลีกหนึ่งไงขึ้นไปขึ้นไปดิวิชั่นหนึ่ง
ทีทีสองทีสองทีสองก่อน
อันนี้คือทีสองอันนี้คือทีสอง
ไอ้ไม่ไม่ทีสามมันคือทีลีกภูมิภาค เอามาเพย์ออฟขึ้นทีสองก่อน
อ่า
แล้วทีสองแล้วไปแข่งแข่งแข่งเสร็จแล้วถึงจะเพย์ออฟขึ้นทีหนึ่ง
เอาไม่ใช่ไม่ใช่พี่ อ่าเมื่อก่อนอ่ะ เมื่อก่อนมันมีแค่นี้มันมันมีแค่
อืม
แค่ไทยลีกลีกหนึ่งลีกสอง
อืม
แล้วก็ถ้าลีกต่ำกว่านั้นจะเป็นลีกพวกพวกแบบไม่ได้กึ่งเป็นกึ่งอาชีพละ
อืม
อันนั้นเขาจะมีวิธีของเขาขึ้นมาเองแต่อันนี้ผมพูดถึงลีกสอง
อ่า อืม
ลีกสองสมัยนั้นก็คือลีกภูมิภาคนี่แหละที่แบ่งตามโซนภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคอะไรพวกนี้ไป
อืมอืม อืม อืมอืม
เพื่อขึ้นไทยลีกเอ่อเพื่อขึ้นลีกหนึ่งก่อน
อ่า อ่า
นะครับลีกหนึ่งเพื่อขึ้นมาลีกหนึ่งอันนี้คือโมเดลเมื่อก่อน
อืม
นะครับแต่พอ พอไทยเรามาเปลี่ยนโมเดล
อืม
นะครับมาเปลี่ยนโมเดลใหม่ก็คือไทยลีกแล้วก็ไทยลีกหนึ่งใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ไทยลีกสองแล้วก็
ครับ
ไล่ไปไทยลีกสามอะไรมั่วไปหมดเลยนะครับยันไทยลีกห้าแล้วว่ามันไม่มีความชัดเจนคือหนึ่งคือมันทำมันทำให้มันเป็นรูปแบบเนี่ยผมก็ยังมองว่าไออันนี้คือความเห็นส่วนตัวเลยนะ
อืม อืม เออ
ผมมองว่ามันยุ่งยากแล้วมันสับสน
อืม อืม
อ่าหนึ่งคือการแบ่งโซนเนี่ยผมได้มีโอกาส คุยหลายหลายหลายคนกับเมื่อก่อนอ่าที่ทำทีมฟุตบอลผมงงมาก ลพบุรีเนี่ย อ่า พี่ว่าอยู่โซนไหน
โซนภาคกลางดิ
อ่ะรู้ไหมเขาแข่งโซนภาคเหนือ
โอ้ยผมไม่แปลกใจหรอกสิงห์บุรีบ้านผมมาแข่งโซนภาคเหนือ
เออเนี่ยนี่คือความความแตกต่างนะทั้งทั้งที่เป็นลีก
แล้วมันอันนั้นอันนั้นมันเป็น detail ลึกๆเดี๋ยว
เออทั้งทั้งที่เป็นเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนเขาจะแบ่งแบ่ง
เหลาเหลาไปแล้วจะปวดหัวเอาสาระเลยดีกว่าเวลาเหลือน้อยเหลือเกิน
อ่าแบ่งชัดเจนอ่า ครับ
เมื่อวานเนี่ยหลังจากที่เกิดการชะงักงันจากโควิด
อ่า
สิบเก้า ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ก็ทำให้มันมีการเปลี่ยนแปลงของ ที หนึ่ง กับ ที สอง
อ่าฮะ
ที หนึ่ง ที สอง มันเปลี่ยนแปลงฤดูกาลไปอยู่ที่กันยาถึงพฤษภาพฤษภา
ครับ
มันเป็นลีกข้ามปีไปแล้ว
อ่าฮะ
นะครับ ที สาม ที สี่ เขาก็เลยมาคุยกัน
อืม
ผลปรากฏว่าหลังจากเกิดโควิด สิบเก้า ขึ้นมาเนี่ย
อืม
แน่นอนครับมันถึงจุดที่เราเคยคุยกันเรื่องของฟองสบู่แตก
อืม
นี่แหละครับตอนนี้ฟองสบู่แตกของจริง
ครับ
แล้วก็ผลปรากฏว่าในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันได้มีการแสดงให้เห็นแล้วว่า ทีมที่มันเป็น สมัครเล่นเนี่ยแล้วมันพยายามที่จะดันตัวขึ้นลีกเนี่ย
อืม
เป็นแฟชั่นเนี่ย
อืม
ตอนนี้มันอยู่จริงๆมันอยู่ไม่ได้แล้ว มันเริ่มอยู่ไม่ได้อย่างชัดเจน
ถูกต้อง ถูกต้อง
คนที่จะทำเนี่ยก็คือคนที่รักฟุตบอลแล้วก็เอาเงินตัวเองมาทุ่ม
ถูกต้อง
คนบางคนเสียเงินตัวเองไปปีละหลายๆล้านเพื่อที่จะเป็นเจ้าของทีม
อืม อืม
แล้ววันหนึ่งก็เขาก็พบว่าที่เขาทุ่มเทไปแล้วนะมันไม่มีอะไรตอบแทนคือกลับคืนมาเลย
ถูกต้อง
เอ่อเนื้อลึกๆอย่าไปคุยถึงมันเลยนะครับเดี๋ยวจะหาว่าหัว
<laughs> ปวดหัวเดี๋ยวปวดหัว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าผมปากร้ายนะครับ
อ่าเดี๋ยวปวดหัว
ก็สรุปแล้วเนี่ยตอนนี้ลีกสามกับลีกสี่เนี่ย
ครับ
ไทยลีกสามไทยลีกสี่เนี่ย
อ่า
ก็มาประชุมร่วมกันนะครับแล้วก็มีนโยบายว่าจะยุบรวม
อ่า ครับ
ลีกสามกับลีกสี่เข้าด้วยกัน
ครับผม
นะครับนะครับแล้วก็ จะเริ่มลีกใหม่ในเดือนกันยาด้วย
อืม
นะครับ
อืม
ผลนัดสองนัดแรกที่ผ่านมาเป็นโมฆะไปเลย
อ่าฮะ
นะครับแน่นอนเพราะว่าลักษณะการแข่งมันเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็นโมฆะแน่นอนครับ
ครับ อ่าฮะ
อันนี้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
ตัวแทนจากลีกสามลีกสี่นะครับก็มาประชุมกันใครที่มาไม่ได้ก็ประชุมผ่าน video conference แสดงความคิดเห็นกัน
ครับ
นะครับ
ครับ
สมาคมก็เลยพอสรุปแล้ว นะครับข้อมูลทั้งหมดเนี่ยจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งในภายในสัปดาห์หน้า
อืม อืม
ว่าแต่ละฝ่ายจะทำอย่างไรกันบ้างฟุตบอลไทยถึงจะเดินไปข้างหน้าได้
อืม อืม
นะครับการพูดคุยราบรื่นทุกคนมีเป้าหมายในการพัฒนาเพื่อฟุตบอลไทยเหมือนกันนี่
ครับ
สวยจริงๆนะครับก็สรุปแล้วลีกสามลีกสี่
อ่า
ทลายกระจายเรียบแล้วก็ยุบไปนะครับแล้วก็
ครับ อ่า
ตั้งขึ้นมาเป็นหกโซน
ครับ
เนี่ยทีมในลีกสามกับทีมในลีกสี่เนี่ย
อืม
ที่มันมีแนวทางการแข่งเดิมเนี่ยยุบทิ้งหมดเลย
อืม อืม
นะครับตั้งขึ้นมาใหม่เป็นลีกแบบหกโซนนะครับ
ถูกต้อง
ก็โซนละประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ ทีม
ประมาณนี้
ในฤดูกาลต่อๆไปอาจจะมีการเพิ่มจำนวนทีมเพื่อให้แต่ละโซนมีครบจำนวน สิบหก ทีม
ครับ
นะครับก็เอาง่ายๆ ทลาย ยุบนะครับแล้วก็มาจัดรวมใหม่เปลี่ยนเป็นหกโซน
อืม อืม
ใช้ชื่อว่าไทยลีกสาม
อืม
นะครับแบ่งเป็นตามภูมิภาคหกโซนดังนี้นะครับ
อืม
ภาคเหนือสิบสองทีม
อืม
มีลำพูนกำแพงเพชรเชียงรายซิตี้วัดโบสถ์ซึ่งเป็นทีมจากไทยลีกสามเดิมนะครับอุตรดิตถ์น่านพิษณุโลกนครแม่สอด
ครับ
แม่โจ้เชียงรายล้านนาสี่แควนอร์เทิร์นตาก
ครับ
อันนี้เป็นไทยลีกสี่เดิม
อืม
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับมีสิบสองทีมประกอบไปด้วยอุบลครัวนภัสแล้วก็เมืองเลยนะครับซึ่งเป็นไทยลีกสามเดิมนะครับ
อืม ครับ ครับ ครับ
มียโสธรสุรินทร์ซิตี้มาเชลชัยภูมิมหาสารคามสกลนครศรีสะเกษยูไนเต็ดสุรินทร์โขงชีมูลนครราชสีมายูไนเต็ดขอนแก่นมอดินแดงนะครับแล้วก็อุดรยูไนเต็ดอันนี้เป็นลีก
อืมอืม
ไทยลีกสี่เดิมนะครับ
ครับ
สิบสองทีมนะครับ ของภาคตะวันออกประกอบไปด้วยสระแก้วบ้านบึงนะครับ
อืม
แล้วก็มีจันทบุรีบ้านค่ายปลวกแดงกองเรือยุทธการสายมิตรกบินบุรี
อืม
นะครับพัทยาดิสคัฟเวอรี่เกาะขวาง
อืม
สอลฟ เอฟ ซี นะครับนาวิกโยธินยูเรกา
อืม อ่า
เนี่ยทหารเรือทางนั้น นะครับ กรุงเทพและปริมณฑลมีสิบสี่ทีม
ครับผม
ก็ชื่อเดิมๆเกือบทั้งนั้นนะครับมีนอร์ทกรุงเทพนะครับมหาลัยนอร์ทกรุงเทพมหาลัยเกษมบัณฑิต
อ่า ถูก ครับ
บี ที ยู บางกอกจามจุรีซึ่งเป็นทีสามเดิมนะครับ
อ่า ครับ
แล้วก็มีสมุทรปราการ เอฟ ซี เกรกคู
อ่า
สยามเมืองนนท์บ้านคุณแม่โอ้ชื่อน่ารักจริง
อ่า <laughs>
แอล พี ซี Bangkok นะครับรังสิตยูไนเต็ด
อ่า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  ครับ
มธนบุรีทหารอากาศแล้วก็ทหารบกนี่มาครบ
ครับเอ่อ
สี่เหล่าทัพกันเลย
อ่าอ่า
นะครับแล้วก็มีภาคตะวันตกอีกสิบสามทีมนะครับ
ครับผม
ประกอบไปด้วยอ่างทองบางปะอิน
อ่า
มหาลัยปทุมธานี
อ่าฮะ
ราชประชานะครับแล้วก็เมืองกาญนะครับซึ่งเป็นไทยลีกสามเดิม
ครับผม ครับ ครับ
และนั่งนอกจากนั้นก็มีสมุทรสงครามทวีวัฒนาทวีวัฒนา
ครับ เออ
หัวหินซิตี้ชัยนาทยูไนเต็ดอัสสัมยูไนเต็ดสระบุรียูไนเต็ดสิงห์ระฆังทองการพัดสิงห์ระฆังทองนี่เป็นทีมเมืองกาญนะ
อ่า อ่า โอ้โห ครับ
เออไม่ใช่ทีมสิงห์บุรีนะ
เออ
ภาคใต้มีสิบสามทีมครับมีนารามีตรังมีกระบี่มีปัตตานีมีนครศรี
อ่าฮะ ครับ
ซึ่งเป็นไทยลีกสามเดิม
ครับผม
มาร่วมกับสตูลพัทลุงหาดใหญ่สุราษฎร์ธานีซิตี้ทีมยาลอ
อืม
สุราษฎร์ธานี เอฟ ซี สงขลาป่าตองซิตี้
อืม
ซึ่งเป็นไทยลีกสี่เดิม
อืม
นะครับ <coughs> รวมแล้วทั้งสิ้นเจ็ดสิบหกทีมนะครับ
ครับ ครับ
ก็งานนี้ จะไม่มีทีม B จากไทยลีก หนึ่ง สอง ที่เคยแบ่งลงมาเล่นไทยลีกสี่ ตัดทิ้งออกไป
อืม เออ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเป็นยังไง
อ่า
เท่าที่เห็นเนี่ยทีมที่เคยอยู่ในไทยลีกสี่เดิม
อ่า
นะครับแล้วตกลงไปแอเมเจอร์ลีกหรือว่าเซมิโปรเนี่ย
อ่า อ่า อ่า
หายไปเลย
ถูกต้อง
และทีมที่อยู่แอเมเจอร์หรือว่าเซมิโปรเนี่ย
น่าจะ
ที่ธรรมดาเนี่ยมันจะต้องแข่งขันเพื่อคัดกันและขึ้นมาสู่ไทยลีกสี่เนี่ย
เออ เออแล้วจะยังไง
นี่ก็หายไปเลย
ใช่
ผมว่าระบบตรงนั้นยังอยู่
อ่าฮะ
อาจจะคัดกัน
อ่า
แล้วก็มายัดใส่โซนนี่แหละอย่างที่เขาตั้งเป้ากันไว้ว่าแต่ละโซนควรจะมี
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
สิบหก ทีม
ประมาณนั้น
นะครับ
อืม
เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันแต่ว่า
ถ้าเป็นในแนวแนวนี้นะผมมองว่าจะสนุกมากกว่าเดิม
เออ
เอออ่ะ
ไอ้สนุกก็สนุกก็เรื่องนึงไอ้คนทำทีมมันจะสนุกไหมอ่ะ
ครับ เออนะฮะ
เออผมว่าผมว่าผมว่ามันจะเหนื่อย เพราะว่าพอ เอาเข้าจริงๆเนี่ย พอมันคัดเป็นหกโซนหกโซนโซนละสิบหกทีมเนี่ย
อืม
คุณแข่งในโซนจบเนี่ยคุณต้องมาเพลย์ออฟอีกนะ
ใช่
คุณต้องมาเพลย์ออฟหาตัวกันอีก
อันอันนี้อันนี้มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยแบ่งตามโซนอย่างนี้นะเมื่อก่อนนะดิวิชั่นดิวิชั่นสองเนี่ยจะถูกเปิดฤดูกาลก่อนชาวบ้านเขาเลยนะครับเพราะว่าจะตาบี้ตะบันเตะโหดมาก
อืม ใช่
นะฮะแมตช์อ่าฤดูหนึ่งฤดูกาลจะเตะเกินห้าสิบแมตช์แน่ๆ
อืม
นะครับฉะนั้นแล้วก็มันเรื่องปกติของทีมลีกระดับล่างนะที่จะต้องเตะโหดๆถูกไหม
อืมอืม อืม
ถ้าถ้าคุณขึ้นมาได้ก็สบายอ่ะผมพูดเลยเงินอัดเงินอุดหนุนเงินบำรุงทีมอะไรก็แล้วแต่มันเยอะแยะไปหมดนะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันภาพรวมนะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีอัปเดตมาเรื่อยๆแหละผมมองว่านี่มันจะอาจจะยังไม่ใช่สะเด็ดน้ำทีเดียว
ครับ เดี๋ยววันนี้ว่าจะไปขอความรู้จากเอ่อเลขาเดใบชาหน่อย
เดี๋ยวมันจะมีเออ ครับ อ่าเดี๋ยวมันจะมีเพิ่มมาอีกแหละเพราะว่ามันจะมีหลายคำถามที่ยังตอบไม่ได้ด้วยนะฮะอันนี้เป็นโมเดลที่คาดการณ์ว่าจะใช้แล้ว
เออว่า อืม เอางี้ว่ะ ขออนุญาตปากร้ายทีอันนี้เขาเรียกโมเดลเอาตัวรอด
อ่า
นะครับวันนี้สองหนุ่มสองมุมหมดเวลาลงแล้วครับ
<laughs> ครับผม
กลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้กับผมจักรพันธ์จันทร์สุเทพครับ
ครับผมเสริมศักดิ์เจริญวัยครับ
วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ